โอเคโอเค ตอนนี้คุณอยู่กับผม PeExTic นะครับกับไมค์ใหม่ทุยไม่ใช่ละ อยู่กับผม PeExTic นะครับกับข้อมูลที่ผมจะมานำเสนอวันนี้นะครับก็คือข้อมูลเกี่ยวกับ Pokemon Legends Z-A นะครับ ซึ่งมันมีแหล่งข้อมูลหนึ่งนะครับให้ข้อมูลออกมาแบบ ดูน่าเชื่อถือมากเลยนะครับก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับโปเกมอนร่างเมกานะครับทั้งหมด ยี่สิบหก ตัวใน Pokemon Legends Z-A นะครับเป็น ตัวใหม่นะเป็นร่างเมกาใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ ยี่สิบหก ตัวเลยซึ่งต้องบอกเลยว่าแหล่งข้อมูลนี้เนี่ยเป็นแหล่งข้อมูลภายนอกนะครับไม่ใช่จากทาง Official เพราะฉะนั้น ความน่าเชื่อถือเนี่ยก็ไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าถามส่วนตัวผมนะครับจากแหล่งข้อมูลนี้เชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมให้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันก็ถือว่าคลิปนี้เนี่ย <coughs> ไม่ใช่ spoil นะครับเพราะว่ามันยังจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าก็น่าฟังไว้นะครับว่าเออมันมันมันลือหลุดมาว่ามีตัวอะไรเป็นได้ร่างเมกากันบ้างนะครับแล้วก็ตัวไหนได้ร่างเมกาอะไรจะถูกใจใครยังไงบ้างไหมนะครับเราต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้มีข้อมูลเนี่ยมันมีมาแค่ชื่อเท่านั้นนะครับไม่มีข้อมูลอะไรอย่างอื่นเลย ชื่อเพียวๆเลยนะครับไม่มีภาพไม่มีอ่า skill move หรือธาตุอะไรบอกเลยนะครับมีแค่ชื่ออย่างเดียวอ่าถ้างั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าว่ามันมีตัวอะไรกันบ้างนะครับเริ่มมาที่ Gen หนึ่งเลยครับ Gen หนึ่งเปิดมาด้วยเมกาพิกซี่ครับ แล้วก็ตามมาด้วยเมกาสตาร์มี่ครับเมกาสตาร์มี่เนี่ยเหมือนจะมีข้อมูลมาให้นิดนึงนะครับว่ารูปร่างเนี่ยเหมือนจะเหมือนเดิมนะครับคล้ายๆเดิมแต่ว่าแขนขายาวขึ้นนะครับ ต่อมาครับก็เป็นเมกาอุซุบอตนะครับ เจ้าพืชพิษของเราแล้วก็ตัวนี้ใครหลายคนน่าจะกรีดการ์ดครับคือเมกาไคริวนั่นเอง มาที่ Gen สองครับ Gen สองเนี่ยก็จะเป็น starter ทั้งสองตัวของภาค Z A เลยนะครับก็คือเมกาเมกาเนียมครับกับเมกาออไดแล้วก็มีตัวที่สามด้วยครับคือเมกาแอมูโดนั่นเอง Gen สามครับ Gen สามมาแล้วครับเมกาไฟกอน ไม่มีไม่มีไม่มีล้อเล่นไม่มีอันนี้ล้อเล่นจริงจังแบบ <laughs> มันไม่มีเว้ยคือ Gen สามไม่มีเมกาใหม่เลยสักตัว ไฟกอนที่ใครใฝ่ฝันถึงไม่มีใน list นี้นะครับไม่มีในข้อมูลที่ หลุดออกมานี้ อ่ะไปที่ Gen สี่เลยครับ Gen สี่เป็นเมกายูกิเมโนโกะนะครับ ร่างตัวผู้เนี่ยเขามีเมกาไปแล้วใช่ไหมอันนี้เป็นร่างตัวเมียบ้างนะครับยูกิเมโนโกะได้ร่างเมกาแล้ว Gen ห้าครับเปิดด้วย starter ของภาค Z A นะครับเมกาเอ็นบูโอครับ อันนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเขาบอกว่าดีไซน์เนี่ยจะค่อนข้างมีความเป็นแบบ นักรบจีนนะครับนักรบแบบนักรบจีนโบราณอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็ไม่รู้รูปร่างจะออกมาเป็นยังไง แล้วก็ต่อด้วยครับเมกาเพนโดล่าครับ ตามมาด้วยเมกาโดดิวซิแล้วก็เมกาชิบิรูดอนเมกาซูรุสกิน แล้วก็ปิด Gen ห้าด้วยเมกาแชนเดล่าครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์แล้วผมคิดว่าใครหลายๆคนหวังให้เป็นจริงนะครับรวมถึงตัวผมด้วยก็คือคาร์ลอสครับ อ่าเป็น Gen หกนะโปเกมอนที่ได้ร่างเมกาจาก Gen หกนะครับมากันหลายตัวเลยเพราะว่าเป็น gen ของเมกาเองด้วยนะครับเปิดมาด้วยสาม starter เลยครับเมกาบิกาลอนครับ เมกามาฟ็อกซี่ครับเมกาเก็กโคกะครับ ผมว่าถ้าเป็นจริงนี่ผมเองก็กรี๊ดเหมือนกันนะที่มีเมกาสามตัวนี้นะครับโดยเฉพาะเก็กโคกะเนี่ย ส่วนตัวที่เหลือครับก็จะมีเมกาคาเอนจิชิครับคาเอนจิชินี่น่าสนใจครับเพราะว่ามีร่างตัวผู้แล้วก็ร่างตัวเมียนะครับในฟอร์มธรรมดาเนี่ยมีทั้งตัวผู้ตัวเมียที่มันมันเป็น ฟอร์มคนละแบบกันนะครับถ้ามีเมกาด้วยเนี่ยมันจะมีฟอร์มคนละแบบด้วยหรือเปล่านะครับเหมือนเราได้เมกาสองตัวเลยนะถ้าเป็นเมกาคาเอนจิชินะครับ แล้วก็ตัวต่อไปครับอันนี้ผมคิดว่า ถ้าเป็นจริงนะครับมันจะเป็น main ของผมในภาคนี้เลยคือเมกาคารามาเนโรครับ โดยส่วนตัวผมชอบไอ้เจ้าคารามาเนโรนี่อยู่แล้ว <laughs> นะครับเป็นมอนความมืดด้วยแล้วก็สีธีมสีมันอะมันคือธีมสีผมนะครับสีดำแล้วก็สีชมพูม่วงนะครับ อ่ามันมันตรงกับ PeExTic ทุกอย่างนะครับเพราะงั้นถ้ามีเมกาเนี่ยคือผมว่าไอ้เจ้าเนี่ยเป็น main ผมแน่ๆในภาคนี้ แล้วก็ตามมาด้วยเมกากาเมโนเดสครับอันนี้โหเรียกแทบจะลืม <laughs> ว่ามันมีตัวนี้อยู่ในเกมด้วยนะครับ ตัวต่อมาครับเมกาดามิโดโร แล้วก็อันนี้น่าสนใจครับเมกาลูจาบูเออมันจะแปลงเมกากลายเป็นจอห์นซีน่าเลยหรือเปล่าวะแล้วก็สองตัวสุดท้ายของ Gen หกครับอันนี้น่าสนใจยิ่งกว่าครับคือ Mega Eternal Flower for e t e ครับแน่นอนว่า For e t e กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับอันนี้เราเห็นกันไปหมดแล้วแต่จะมีร่างเมกาเลยนะครับอันนี้คือจากข้อมูลที่หลุดมาเนี่ยแล้วก็ตัวสุดท้ายคือเมกาซีกาครับถ้าไม่มีคงไม่ได้นะครับ <laughs> มันเป็นภาคของเจ้าตัวด้วยมันน่าจะเป็นภาคของเจ้าตัวแหละเพราะงั้นถ้าไม่มีเมกาเนี่ย น่าจะอืมมันดูยังไงอยู่นะครับโอเคแล้วก็ยังมีอีกสองตัวครับจาก Gen เจ็ดครับเป็นเมกาจิจิรอนนะครับ เมกาจิจิรอนก็มังกร normal นะครับแล้วก็ Gen แปดครับเมกาไทเลสึ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข้อมูลจากแหล่งข่าวที่เขาเอามาเปิดเผยนะครับซึ่งต้องบอกย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป็นข้อมูลที่ไม่ใช่จากทาง Official นะครับเพราะฉะนั้นก็ อาอาจจะเชื่อถือได้หรือไม่ได้ก็ได้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปครับว่าถ้าส่วนตัวนะผมเชื่อประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับว่าข้อมูลเนี่ยมันจะตรงกับกับความจริงนะครับมันอาจจะเป็นข้อมูลที่หลุดมาก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นแค่ข่าวลือเฉยซึ่งก็คงต้องรอดูกันต่อไปครับว่าจะมีการอัปเดตอะไรให้เราได้ดูกันอีกมากน้อยแค่ไหนนะครับกับ Pokemon Z-A หรือว่าเขาจะเก็บกั๊กเอาไว้แล้วรอเกมเปิดแล้วค่อยมารู้กันทีเดียวนะครับอันนี้ก็ทำได้แค่รอดูครับ สำหรับข้อมูลข่าวลือข่าวหลุดตรงนี้เนี่ยก็มีใครสนใจตรงไหนบ้างไหมครับแบบ ตัวไหนที่ ที่เขาลือมาว่าที่เขาหลุดมาว่ามันมีเมกาแล้วรู้สึกถูกใจถูกอกถูกใจเรานะครับเอาอย่างผมเนี่ยผมมีคาราเมโลนะครับกับเกโคกะที่ค่อนข้างจะ น่าสนใจค่อนข้างจะตื่นเต้นนะครับถ้ามันมีจริง อ่ามีใครแบบหรือว่ามีใครเสียดายที่ตัวไหนไม่ได้เมกาบ้างไหมครับอย่างเช่นไฟกอน <laughs> ไฟกอนนี่ผมพูดจริงนะมันมันโจ๊กนะเว้ยมันไม่ใช่ว่า ผมแกล้งหลอกอะไรนะมันมันไม่มีจริงๆนะเว้ยมันไม่มีใน list นี้จริงๆนะไฟกอนอ่ะ อ่ะใครคิดเห็นยังไงก็พูดคุยกันที่ข้างล่างคอมเมนต์ได้นะครับส่วนคลิปนี้เนี่ยผมก็เอาข้อมูลมาบอกแค่นี้ละกันนะครับจริงๆก็ไม่อยากเอาอะไรที่มันดูเป็น spoil มากเกินไปนะครับแต่คิดว่าตรงนี้มันมันยังเป็นข้อมูลที่เชื่อถือไม่ได้นะครับเพราะงั้นก็เหมือนเอาข่าวลือมาคุยเล่นกันละกันนะครับอ่าสำหรับรูปที่ขึ้นทั้งหมดนะครับเป็น fan art ซึ่งผมก็ลืมแล้วว่าหามาจากไหนนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปเชื่อนะครับรูปเนี่ยรูปมันเป็นแค่ fan art นะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับพีทิกวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเกือบจะพีทิกรีเสิร์ชแล้วไง <laughs> โอเค บาย